สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ ห่างหายกันไปประมาณ 1 เดือนนะครับ เนื่องจากว่าภารกิจส่วนตัวนั้นมากมาย วันนี้นะครับก็กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ Ninetechno Channel ยังคงอยู่ ยังไม่ได้หายไปไหนถึงแม้ว่า ภาระการงานที่ทำเป็นประจำนั้นจะค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้ก็กลับมาแล้วครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของการใช้ Google AI Studio นะครับ ซึ่งเราจะใช้ Imagen 4 Imagen 4 ในการที่จะ generate รูปภาพกันนะครับ จะมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรครับ ไปติดตามกันได้เลย เริ่มต้นครับ คุณก็เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ของคุณขึ้นมา จากนั้นคุณก็พิมพ์คำว่า Google นะครับ แล้วก็ AI Studio เหมือนเช่นเคยครับสำหรับ Google AI Studio เนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมว่า ผมทำคลิปวิดีโอไปประมาณ 5 คลิปนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าหากว่าคุณผู้ชมยังไม่เคยใช้งานนะครับ ก็แนะนำให้เข้าไปดูใน Ninetechno Channel ในนั้นมีสอนเอาไว้อย่างครบถ้วนแล้วอ่ะเรามาดูครับว่าใช้ Imagen 4 มันดียังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดในส่วนของข้อมูลที่ผมได้จัดเตรียมเอาไว้ก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะทำให้การทำคลิปในวันนี้ไม่ค่อยราบรื่นวันนี้กลับมาเป็นวันแรกจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับว่ายังไงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยหลังจากที่เราเข้าไปใน Google AI Studio แล้วนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเราเอา prompt ตรงนี้ครับ สร้างภาพสาวสวยแต่งชุดไทยมีฉากหลัง เป็นวัดไทยที่สวยงาม คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการสร้างภาพด้วย Google AI Studio ไปแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการใช้Image Generation ธรรมดา แต่วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ Imagen 4 กันนะครับ ซึ่งก็เป็นโมเดลใหม่ๆของทางGoogle นั่นเอง เราหาใช้ในพื้นที่อื่นไม่ได้ เราก็เลยมาหาใช้งานใน Google AI Studio กันนะครับ พอเข้ามาที่หน้าจอนี้เสร็จเรียบร้อยครับ เราไปในส่วนนี้เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนิดนึงนะ เดี๋ยวพลาดครับ มาคลิกตรงนี้ครับ Google AI Studio เขาก็จะพาเราไปที่หน้าคลิปเมื่อสักครู่หน้าเว็บเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มาที่หน้านี้ จากนั้นไปที่เมนูทางด้านซ้าย คุณผู้ชมจะเห็นว่าชื่อเขามีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะ ตอนนี้ไปคลิกที่ Generate Media Generate Media จะเป็นพื้นที่ที่ใช้สำหรับสร้างสื่อต่างๆ ที่เป็นรูปภาพเป็นวิดีโอเป็นเสียงนั่นเองนะครับ และเราก็คลิกเมาส์ไปที่ Imagen ได้เลยครับ พอมาคลิกเมาส์ที่ Imagen เสร็จแล้ว ผมต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะ เราสามารถที่จะเลือกตัวโมเดลที่เป็น Imagen 4 Imagen 4 เนี่ยในรูปแบบของ Preview นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ Ultra อีกหนึ่งตัวที่เราสามารถทดลองได้ แต่ผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่า Imagen 4 นี้ไม่ได้ให้เรา generate ได้บ่อยครั้งนักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า generate ไม่ได้ช่องนี้เขาจะหายไป แต่ว่าถ้าหากว่า generate ได้ช่องนี้จะยังคงอยู่นะครับ ในทุกๆวันที่เราอาจจะเข้ามาใช้ Imagen 4 เนี่ยนะครับ ก็จะต้องรอเวลาถ้าหากว่าเราใช้หมด อาจจะรอสักครึ่งชั่วโมง อาจจะรอสัก 1 ชั่วโมงก็ลองกลับมาดูนะครับ แล้วก็ลองใช้กันสำหรับ prompt ที่เราใช้ในการ generate รูปนั้นก็ให้เขียน prompt เป็นภาษาไทยได้เลย อย่างตรงนี้เนี่ยผมเขียนว่าสร้างภาพสาวสวยแต่งชุดไทยมีฉากหลังเป็นวัดไทยที่สวยงาม มาดูทางด้านขวาครับ เราปรับแต่งในส่วนของ aspect ratio นะครับ ผมเลือกเป็น 16:9 นะครับ ผมชอบแนวแนวนี้เนื่องจากว่าหน้าจอของคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะแสดงผลได้ดีนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ใช้งานในกรณีที่เราเอาไปทำปกคลิป หรือว่าเอาไปทำ ไปโพสต์ไปอะไรแบบนี้มันช่วยให้ ภาพนั้นไม่ดูอึดอัดจนเกินไปนั่นเองอ่ะเสร็จแล้วก็คลิกเมาส์ที่ปุ่ม run ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า Imagen 4 เนี่ยเขาสามารถ generate ภาพที่เป็นภาพไทย ๆ ได้ดีมากน้อยแค่ไหน นะครับ ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า Google AI Studio นั้นเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ให้เราทดลองใช้งาน เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมจะสามารถใช้งานเขาได้อย่างจำกัด คุณผู้ชมลองดูนะ ภาพไม่ว่าจะเป็นภาพคน ไม่ว่าจะเป็นภาพพื้นหลังเนี่ย ถ้าหากว่าในอดีตเนี่ย Google ในส่วนของ Google Gemini เนี่ยเขาไม่สามารถ generate ภาพคนได้เลย แต่เมื่อ Google มีการอัปเดตมาเรื่อยๆ คุณผู้ชมลองดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังหรือว่าภาพคนหรือว่าชุดไทย มันจะไม่หลอน จะไม่ได้ไปเอาภาพ เสื้อผ้าของคน ที่เป็นชาติอื่น อย่างเช่นเวียดนามหรือจีนมาใส่ให้คนไทย แต่ก็จะเอาภาพของคนไทยมาใส่ให้คนไทยแบบนี้เลย แล้วข้อสำคัญนะครับ คุณผู้ชมสามารถ save to Drive เนี่ยเขาจะจัดเก็บภาพภาพนี้ เอาไปไว้ใน Google Drive ได้ด้วย คุณผู้ชมสามารถตามเข้าไปใน Google Drive ของตนเองได้เลยนะครับ เพื่อไปดูว่าเราเคย generate ภาพอะไรเอาไว้ เขาจะเก็บ prompt เอาไว้ในนั้นนะครับ เนี่ยเขาก็จะเก็บ prompt เอาไว้ในนี้ คุณผู้ชมก็ลองดูเวลาที่ในการสร้างเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมอ่ะหลังจากเปิด Google Drive เราก็สามารถคลิกที่ คำสั่งหรือว่า prompt ที่เขาเขียนให้คุณผู้ชมสังเกตวันที่แล้วก็เวลาเอาก็แล้วกัน ตรงนี้น่าจะต้อง double click นะครับเขาก็จะพาเรากลับมายัง Google AI Studio ซึ่งบางครั้งเนี่ยภาพนี้เราเคย gen ไปแล้วเราก็อาจจะอยากจะกลับมา gen อีกอะไรทำนองนี้เราก็จะได้มี prompt นะครับเอาไปใช้งานกันต่อ อันนี้คือในส่วนของ Imagen 4 Preview นะครับ ลองมาเลือกในส่วนของ Ultra ดูบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราก็เลือก Ultra ไปแล้วเราก็เลือกในส่วนของ Aspect Ratio ให้เรียบร้อยครับ ใช้ prompt ตัวเดิมก็ได้ ผมอยากจะเปรียบเทียบกันนั่นเอง แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Run นะครับ เพื่อให้เขา generate ในส่วนของ Imagen 4 ในส่วนของ Ultra นั่นเองนะครับ ตรงนี้ใช้ฟรีแล้วก็ไม่มีลายน้ำนะครับ แต่ผมก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า เวลาที่เราใช้ AI แบบฟรีเนี่ยนะครับ เรามักจะถูกจำกัดจำนวนในการใช้ต่อวัน เรามักจะถูกจำกัดความสามารถของ AI ตัวนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องการใช้ AI ในเชิงพาณิชย์เนี่ยคำว่าฟรีอย่างเดียวไม่พอหรอกครับ ยังไงก็ต้องชำระเงิน ทีนี้ก่อนจะชำระเงินเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องตัดสินใจนะว่า เราจะชำระเงินให้ AI ตัวไหนดีก็ต้องแนะนำคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมก็ทดลองใช้ AI ตัวนั้นให้คล่องซะก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราไปชำระเงินแล้วเนี่ยมันจะได้คุ้มค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจะต้องชำระไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นยังยืนยันนะ AI ที่ใช้งานได้ฟรีเนี่ยมันใช้ฟรีได้ไม่มากหรอกครับ ใช้งานแบบจำกัด ถ้าหากว่าต้องการนำไปใช้งานในเชิงพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นการ generate รูปภาพหรือวิดีโอ หรือ generate เสียง lip sync อะไรก็แล้วแต่ คุณผู้ชมต้องเลือก AI ที่ชำระเงิน แล้วก็ราคาย่อมเยารวมไปถึงประสิทธิภาพที่ดีด้วยถึงจะสมเหตุสมผลนะครับ หลังจากได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเลื่อนเมาส์ไปบนภาพภาพนี้ครับ เราสามารถresponse หรือว่าตอบสนองในเชิงที่ดีก็ได้ถ้าหากว่าภาพนี้ดีเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้ทาง Google เนี่ยเขาเก็บข้อมูลตรงนี้แล้วก็เอาไปพัฒนา AI ให้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง เราสามารถคลิกที่ปุ่ม Large View ได้นะครับ เพื่อดูภาพที่ขนาดใหญ่นะครับ ดูนิ้วดูหน้าดูฉากหลังให้เรียบร้อย แล้วก็ดาวน์โหลดภาพนี้เก็บไปใช้งานได้นะครับ เอาไปโพสโซเชียลได้อะไรทำนองนี้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของการใช้ Google AI Studio ใช้ Imagen 4 Imagen 4 ในการ generate รูปภาพที่ออกมาดูดีสมจริง และก็สวยงามมาก ๆ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามเหมือนเช่นเคยนะครับ พิมพ์มาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ